ยินดีต้อนรับกลับมาครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวเชิงลึกของ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ปี 2026 รถ SUV ที่ถือว่าเป็นรุ่นขายดีของ Mazda มาอย่างต่อเนื่องจุดเด่นของมันคือการผสมผสานระหว่างสไตล์ ความแรงและความใช้งานจริงได้อย่างลงตัว และในเวอร์ชันปี 2026 นี้มีการอัปเดตหลายด้านทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าทำไมรุ่นนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Mazda ปรับเส้นสายของ CX-5 ให้ดูโฉบเฉี่ยวและพรีเมียมมากขึ้น ยังคงยึดแนวทางการออกแบบโคโดดีไซน์ที่เน้นเส้นสายไหลลื่นและรูปทรงที่มีชีวิตชีวา ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ลาย3มิติ ดูดุดันขึ้นขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดที่ออกแบบให้เพรียวบางกว่าเดิม ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อเป็นเส้นต่อเนื่อง สวยงามทั้งกลางวันและกลางคืนมองด้านข้างยังคงความสปอร์ตด้วยเส้นหลังคาที่ลาดเอียงสไตล์คูเป้ เสริมด้วยเส้นโครเมียมบางๆรอบกรอบกระจกและมือจับแบบเรียบเข้ากับตัวถัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เรียวบางกว่าเดิม กันชนท้ายก็ดูสะอาดตาและมีปลายท่อไอเสียที่กลมกลืนไปกับตัวรถโดยรวม ต้องบอกว่า CX-5 ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่ดูมีสไตล์ที่สุดในกลุ่ม เข้ามาดูในห้องโดยสาร Mazda ยังคงพิสูจน์ว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อรถหรูแบรนด์ยุโรปเพื่อสัมผัสบรรยากาศระดับพรีเมียม ภายในของ CX-5 ปี 2026 ใช้วัสดุคุณภาพสูงและออกแบบอย่างใส่ใจ แผงคอนโซลเรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวก พวงมาลัยจับถนัดมือเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังหรือหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ใหญ่ขึ้นเป็น 12.3 นิ้วภาพคมชัดขึ้นตอบสนองเร็วขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ฉลาดกว่าเดิม และยังคงมีปุ่มควบคุมแบบหมุนที่ใช้งานง่ายอยู่ด้านล่างอีกด้วย มาตรวัดดิจิทัลหลังพวงมาลัยก็ได้รับการอัปเกรด ให้ภาพคมชัดและปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ เรื่องความสบายก็จัดเต็มเบาะคู่หน้ามีทั้งระบบอุ่นระบายอากาศและรุ่นท็อปยังมีฟังก์ชันนวดมาให้ด้วย ผู้โดยสารตอนหลังก็ได้นั่งสบายขึ้น เพราะมีพื้นที่วางขามากขึ้นและพนักพิงสามารถเอนได้ทำให้เดินทางไกลไม่เหนื่อยง่าย พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขึ้น เบาะพับได้เกือบเรียบสนิทใช้งานได้หลากหลายกว่าเดิม Mazda ยังเพิ่มฉนวนกันเสียงและกระจกที่หนาขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้วิ่งด้วยความเร็วสูง รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างไฟ ambient light ระบบเครื่องเสียง Bose และระบบปรับอากาศแยกโซนยิ่งช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราให้กับรถคันนี้ ในด้านสมรรถนะ Mazda CX-5 ยังคงโดดเด่นในเรื่องความสนุกในการขับขี่ รุ่นเครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังราว 187 แรงม้าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแต่ถ้าใครอยากได้ความแรงมากขึ้น ก็ยังมีเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 256 แรงม้าเมื่อใช้น้ำมันพรีเมียมและแรงบิด 310 นิวตันเมตรทำให้ CX-5 เป็นหนึ่งใน SUV ที่แรงที่สุดในคลาสเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอาจดูน้อยกว่าเจ้าอื่นที่มี 8 หรือ 9 สปีดแต่ Mazda เลือกใช้ 6 สปีดเพื่อความทนทานและการตอบสนองที่ตรงใจ ไฮไลท์ใหม่ของปี 2026 คือการเพิ่มระบบ Mild Hybrid ในบางรุ่นโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กช่วยออกตัวและทำให้การใช้เชื้อเพลิงประหยัดขึ้น ถึงแม้ไม่ใช่ไฮบริดเต็มรูปแบบแต่ก็ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและนุ่มนวลขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ i-Active AWD ยังคงใส่มาให้ในหลายรุ่นทำงานอัตโนมัติและฉลาดมากบนท้องถนน CX-5 ยังให้ความรู้สึกเหมือนขับรถเก๋งสปอร์ตมากกว่า SUV การบังคับแม่นยำช่วงล่างเก็บอาการได้ดีเข้าโค้งมั่นใจแต่ก็ยังนุ่มพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ด้านความปลอดภัยก็ครบครัน CX-5 รุ่นปี 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Blind Spot Monitoring การเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบเบรกอัตโนมัติรุ่นใหม่ที่ตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานได้แม่นยำขึ้น รุ่นสูงๆยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และ Traffic Jam Assist ที่ช่วยขับในสภาพรถติดได้สะดวกขึ้น ปิดท้ายด้วยเรื่องราคา Mazda ตั้งราคาของ CX-5 ปี 2026 ให้ยังคงแข่งได้ในตลาด SUV ขนาดกลางรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1,50,000 บาท ส่วนรุ่นกลางกลางที่ได้ฟีเจอร์เยอะขึ้นอยู่ราวๆ 1,200,000 ถึง 1,300,000 บาท และรุ่นท็อปพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบและออปชั่นครบๆอยู่ราว 1,450,000 บาท เมื่อเทียบกับดีไซน์ที่พรีเมียม การขับขี่ที่สนุกและอุปกรณ์ที่ให้มา ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่อยากได้รถที่ดูเหนือกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไป แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องไปเล่นแบรนด์หรู โดยรวมแล้ว Mazda CX-5 ปี 2026 สานต่อความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้าได้ดีมาก ปรับดีไซน์ให้ดูหรูขึ้นเพิ่มเทคโนโลยีในห้องโดยสารและเสริมระบบไฟฟ้าเล็กน้อยเพื่อความประหยัด แต่ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การเป็น SUV ที่ขับสนุกที่สุดคันหนึ่งในตลาด ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ไม่ใช่แค่รถครอบครัวแต่ยังตอบโจทย์เรื่องสไตล์และอารมณ์การขับขี่ Mazda CX-5 ใหม่คันนี้น่าจะอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอนครับ